คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prakong Channel ครับ พบกันเช้าวันนี้ วันที่ 1 ตุลาคม 2568 ครับ วันนี้พี่ประคองเกษตรกรวัยเกษียณก็เข้ามาทักทาย พูดคุยบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการทำการเกษตร ซึ่งพี่ประคองนั้นทำการเกษตรแบบผสมผสานทำมาแล้ว 3 ปี 8 เดือนกว่าครับ ปลูกต้นไม้ต้นแรกเมื่อวันที่ 12 มกราคม ปี 2565 ผ่านมาณตอนนี้เรามีต้นไม้เกือบเต็มพื้นที่ ตามที่เราตั้งใจจะให้เกิดขึ้นที่สวนของเรา เราปลูกต้นไม้หลายๆอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ผล ไม้ป่า ไม้ยืนต้น ไม้มงคล ไม้ดอกไม้ประดับ พืชผักสวนครัว พืชสมุนไพร มีความหลากหลายนะ นั่นคือสิ่งที่เราได้ตั้งใจ ที่อยากจะร่วมกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวบนโลกใบนี้ ซึ่งเราก็ได้ทำแล้ว มีพื้นที่สีเขียวแล้ว มีโอกาสได้ร่วมกันอนุรักษ์ต้นไม้บางชนิดที่อาจจะเกือบสูญพันธุ์ เรามีแหล่งอาหารสำหรับกินในชีวิตประจำวันนะก็นั่นคือสิ่งที่เราตั้งใจทั้ง 3 อย่างนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาทางด้านทิศใต้ของสวนครับ เพื่อที่จะมาอัปเดตไม้ป่านะเราไม่ได้อัปเดตไม้ป่ามาหลายวัน ช่วงนี้ฝนยังตกนะแล้วก็มีน้ำท่วมขังในสวนประมาณหนึ่งครับ ยังเห็นความชุ่มชื้นยังเห็นความเขียวชอุ่มของต้นไม้ที่สวนของเรานะครับ เราอยู่ด้านนี้ก็คือขวามือผมนี่คือขวามือนะฮะเป็นทิศใต้ครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นทิศเหนือตรงไปก็จะเป็นทิศตะวันออก ตอนนี้แดดจ้ามากเลยครับ เริ่มจ้ามากขึ้น เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชม ชมด้านทิศตะวันออกก่อนนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมที่เข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะครับ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงเป็นประการใดก็บอกนะครับ เราก็ระมัดระวังเกรงว่าสัญญาณภาพนั้นไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้ในบางครั้งอาจจะดูเบลอๆหรือว่าสั่นไหวบ้างนะครับ ส่วนสัญญาณเสียงนั้นถ้าเราทราบว่าไม่มีเสียงเราก็จะปรับดู ตอนนี้เราก็เปิดไมโครโฟนทั้งหมดแล้วนะครับ นี่คือ ไม้ป่าที่สวนของเราณขณะนี้ ณวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ให้คุณผู้ชมได้เห็นความงามของธรรมชาติ ต้นไม้ตามธรรมชาติ ตอนนี้เขียวชอุ่มครับ ต้นที่สูงๆนี้ก็คือ ต้นตะคึกนะครับ เราก็มีโอกาสนำมาปลูกไว้ ทั้งหมดก็ หลายต้นเหมือนกันนะฮะ น่าจะ 10 ต้นได้ นะครับ มะค่าโมงเราก็ปลูกนะครับ มีหลายต้นเหมือนกัน ยางนาก็มีครับ มีชิงชัน ประดู่ ต้นนี้ก็ สูงครับ ด้านในก็มีคล้ายๆกันนะครับสลับกันไป นะ ต้นตะคึกนั้นก็ ต้นใหญ่และสูงมากครับ ส่วนทางด้านนี้ ที่เราปลูกอยู่บนคัน ซึ่ง บางทีเราอาจจะต้องตัดสินใจ เพราะว่าต้นเขาใหญ่สูง ที่สูงๆนี้ก็คือต้นมะฮอกกานีนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราปลูกรวมกัน จะมีต้นไม้3ชนิดครับ ก็คือ มะฮอกกานีต้นสูง แล้วก็ชิงชัน แล้วก็มะค่าโมงนี่ครับ มะค่าโมงนั้นยังต้นเล็ก เราทดลองปลูกรวมกันครับ ตอนนี้เขาก็งามครับ ความตั้งใจเดิมนะฮะเราต้องการจะ ปลูกต้นไม้ ให้เป็นแถวแบบนี้ครับ ให้เป็นแถว ใน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เรายกเป็นคันขึ้นมา ให้มีต้นไม้ ก็คือ ตั้งใจจะให้มีต้นไม้อย่างนี้ครับนะ บนคันแต่ว่าอยู่ด้านริมนะครับริมของเรา ให้เป็นแถวยาวไปซึ่งเราก็ปลูกแล้วฮะ ปลูกเนี่ยอันนี้หลุมนี้จะ3ชนิดครับ ต้นนี้ชิงชันต้นนี้มะค่าโมง ต้นสูงๆนี้คือมะฮอกกานีเนี่ย เราตอนนั้นมีต้นพันธุ์เหลือ หลายต้นเราก็เลยลองปลูก3ต้นด้วยกันทีนี้ พอเขาโตขึ้นเราก็ยังกังวลว่า ร่มของต้นไม้นั้นจะไปรบกวน นาหรือข้าวของเพื่อนบ้าน อันนี้ก็ยังกังวลอยู่เพราะว่ายกคันขึ้นมาแคบเป็นนิดหนึ่ง ที่จริงแล้วคันที่เหมาะสมนะสำหรับใครที่จะทำแบบนี้ซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ เป็นเขตติดต่อกับเพื่อนบ้านซึ่งทำคนละแนวเนี่ย นะเราควรจะยกคันขึ้นมาสัก5 เมตรหรือ6 เมตรน่ะจะดูสะดวก ของพี่ประคองนั้นจะ3 เมตรครึ่งครับ จะน้อยไปนิดหนึ่งนะ นี่ครับ ถ้าดูตรงนี้คือเนี่ยยาวไป จะมีต้นไม้เหล่านี้แต่ว่า ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่ง ว่าต้นไหนควรจะเอาไว้ต้นไหนควรจะปรับแต่งนะครับ ถ้าบนคันเนี่ยเราก็ปลูกไว้แบบนี้ครับ ให้คุณผู้ชมได้เห็นนิดหนึ่งนะ ใกล้ๆอย่างต้นนี้เนี่ยต้น กระพี้เขาควายต้นใหญ่นะ กระพี้เขาควายนั้นต้นใหญ่แล้วครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้เห็นอย่างชัดๆ นี่ครับ เนี่ยสูงเลยครับ สวยครับ เนี่ยตัวนี้เขาสวยมาก กระพี้เขาควายกับ มะค่าโมงครับ ก็คือ เนี่ยเราปลูกบนคันแบบนี้ครับ เนี่ยต้นนี้ก็จะเป็น พยุงครับ ตอนนี้เรากำลังปรับพื้นที่ด้านนี้นะฮะ ก็จะเห็นต้นไม้โล่งครับ ก่อนหน้านี้จะมีหญ้ารกรุงรังครับ เนี่ยขี้เหล็กเราก็มี ก็จะปรับเป็นไม้ผลครับ ไม้ผลที่ต้นไม่สูงมากนัก ด้านในครับด้านใน ตอนนี้ก็จะประมาณนี้ครับ มีน้ำครับ นี่คือร่องน้ำ ต้นนี้เราไม่ทราบว่าเป็นต้นอะไรนะฮะเนี่ย เพิ่งจะขึ้นเพิ่งจะเห็นเขา ก่อนหน้านี้จะไม่เห็นเลยไม่ทราบว่าต้นอะไร ด้านในครับประมาณนี้ครับ ด้านในก็จะมี ยางนา กระพี้เขาควาย มะฮอกกานีตะเคียนทอง ประดู่ชิงชัน กระพี้เขาควาย นี่ครับเนี่ยยางนาก็โตขึ้นฮะ ต้นนี้จะเป็นกฐินเทพาครับ กฐินเทพาก็ โตเร็วนะครับ3 ปีเศษ ได้ยินมาว่า คนที่ต้องการจะปลูก กฐินเทพาเนี่ย เอาไว้ทำบ้านเรือนทำที่อยู่อาศัยเนี่ย ได้นะครับ10 กว่าปีก็เริ่มจะเห็นแล้ว เริ่มที่จะสามารถเอาเนื้อไม้ ไปใช้ทำบ้านเรือนได้นะครับ เนี่ยถ้าใครมีพื้นที่นะน่าสนใจครับ ด้านนี้เราปลูกไผ่ แล้วพาคุณผู้ชมมาด้านนี้อีกนิดหนึ่งครับ คุณผู้ชมที่เข้ามาแล้วมีอะไรอยากจะร่วมพูดคุยอยากจะทักทายก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ยินดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตไม้ป่ากันอีกครั้งหนึ่งณวันที่1 ตุลาคมครับ หลังจากที่ ไม่ได้อัปเดตมาหลายวัน หรือบางทีก็คนละมุมวันนี้มาที่มุมด้านตะวันออกเฉียงใต้ครับ บางครั้งก็จะเป็นด้านเหนือ ด้านนี้จะเป็นทิศตะวันออกครับ ถ้ามองจากด้านทิศตะวันออกก็จะประมาณนี้ครับ ด้านใน ได้ยินเสียงนกนะครับ ตอนนี้มาด้านทิศตะวันออกครับ แถวนี้เรามีไผ่ครับ นี่ครับด้านในครับ มีตะคึกอีกต้นหนึ่งครับ ทีนี้เราจะเดินมาด้านเหนือครับ นี่คือด้านเหนือครับ ด้านเหนือถ้ามองไปด้านใน ก็จะเห็นนี่ครับ ต้นไม้ ตอนนี้น้ำเยอะครับ เนี่ยครับน้ำ ปริ่มคันสวนเลยนะครับด้านใน เนื่องจากมีฝนตกลงมาเกือบทุกวันครับ มากบ้างน้อยบ้าง ด้านเหนือก็จะประมาณนี้ครับ กระพี้เขาควาย พยุง เนี่ยครับงามมาก ทักทายคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามทางช่อง Prakong Channel วันนี้พามาชมไม้ป่ากันครับ ด้านนี้จะเป็นทิศเหนือนะครับ ความงามของต้นไม้ตามธรรมชาติช่วงนี้ น้ำอุดมสมบูรณ์มากครับ มากถึงจะมากเกิน ตอนนี้เราก็กำลัง สังเกตการอยู่ครับว่าถ้ามามากกว่านี้ เราอาจจะต้องสูบน้ำออกหรือไม่ ตอนนี้ยังพอ น่าจะยังพอได้ นี่ครับด้านใน ปีที่แล้วช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยครับน้ำก็เข้ามาแช่ สูงประมาณสัก20เซนนะครับในพื้นที่นี้ ประมาณสัก20วัน ช่วงกลางเดือนตุลาคมนะครับ ปีนี้ก็ต้องติดตามกันเหมือนกันว่า จะเกิดลักษณะนั้นไหมซึ่งเราก็ปรับปรุงโดยการยกคันขึ้นสูง ป้องกันน้ำสถานการณ์น้ำตอนนี้ ในแม่น้ำก็ยังเป็นปกตินะฮะยังไม่ส่งผล กระทบนะครับ มีเฉพาะน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ในทุ่งนานั้นก็มีน้ำเพิ่มขึ้น แล้วก็เชื่อมต่อเข้ามา ในพื้นที่ตรงนี้นะก็ทำให้มีน้ำบ้างนะครับ เรามีไก่นะครับ นี่ครับความงามของต้นไม้ใบไม้ตามธรรมชาตินะครับ ยามเช้าเช้าแบบนี้ ให้คุณผู้ชมได้เห็น ความเป็นธรรมชาติของต้นไม้ซึ่งเราปลูก แนวนี้ก็คือ ไม้ป่าหรือไม้ยืนต้นไม้เนื้อแข็งครับนะอย่างต้นนี้ก็คือ กระพี้เขาควาย มียางนาเนี่ยต้นนี้ก็ยางนานะติดกันนะครับ แล้วก็พยุงเนี่ยพยุงต้นนี้ก็สวยนะฮะ นี่ครับเราอยากให้เป็นพื้นที่สีเขียว ครับมีต้นไม้ ให้ร่มเงา ให้ความร่มรื่นร่มเย็น แล้วก็รื่นรม เราตั้งใจแบบนี้นะครับ ไม่ได้คาดหวังว่าจะเอาเนื้อไม้ไปใช้นะฮะอยากให้ต้นไม้นั้น เป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงา อย่างยาวนานครับ ก็แบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งครับ ไม่ได้วัดอย่างชัดเจนว่าเท่าไร เดาเอาโดยสายตาจะประมาณสัก1ไร่นะก็คิดว่าแบบนั้นนะครับ เนี่ย ตอนนี้เราก็ได้เห็นความงามของเขาประมาณนี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมครับวันนี้พาชมไม้ป่าไม้ยืนต้น ไม้เนื้อแข็ง แล้วก็อาจจะมีอื่นๆด้วยนะฮะอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกัน เพื่อจะให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าขณะนี้ ไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็งหรือไม้ป่าเนี่ยณวันที่1ตุลาคมนั้นประมาณนี้ครับงามมากๆเลย น้ำก็อุดมสมบูรณ์ครับ นะก็พาคุณผู้ชมมาชมกันยามเช้าวันนี้ครับ คุณผู้ชมท่านใดมีอะไรจะร่วมพูดคุยก็คอมเมนต์เข้ามานะครับไม่ว่าจะช่วงที่เราไลฟ์อยู่หรือว่า หลังจากลงไลฟ์ไปแล้วเข้ามาชมในช่วงใดก็ทักทายกันมีอะไรอยากจะร่วมพูดคุยก็ ยินดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม ไม่ว่าจะเป็นช่วงไลฟ์หรือว่าลงไลฟ์ไปแล้วนะครับ ก็ขอให้คุณผู้ชม มีความสุขในวันนี้วันที่1ตุลาคม และทุกๆวันด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันในการไลฟ์ครั้งต่อไป สวัสดีครับ